SEVENTEEN
เราคือ
SEVENTEEN ผมบูซึงกวานอ่ะฮะ
ผมวอนอู
ผมดีโน่
ผมจุน ฮาชื่ออุจีบะ
ผมเอสคูป
ผมจองฮัน
ผมชื่อโจชัว
ผมดีเอก
ผมโฮชิ
มิงกะยู
ดีเค
ผมเวอร์นอน วันนี้มีเกมคำถามง่ายๆมาทดสอบศิลปินทุกๆคนในนี้นะฮะ ว่าใครเนี่ยเป็นแฟนตัวยง
SEVENTEEN BuzzFeed ภูมิใจเสนอใครเป็น member ตัวจริง
โอเคคำถามแรกคืออะไร
เพื่อนของคุณจะพูดถึงคุณว่าไง
ผมนี่โคตรทะเยอทะยาน
ผมมีความคิดสร้างสรรค์
ผมเป็นคนเฮฮา
ผมก็มีความคิดสร้างสรรค์น่ะนะ
ผมดูหวาน
โอเคฉันหวานด้วย
ซื่อสัตย์หรือเฮฮาดีฮะอะฮะอะฮิอะฮุ
ไม่ซื่อสัตย์นะผมว่า
ฮาว่าใจละ
แต่ผมซื่อสัตย์ที่สุดในเซเว่นที
ฮาว่าคิงตลกมากกว่า
อะฮะโอเค
ผมเงียบ
โอ้ใช่เลย ตอนนี้ผมทะเยอทะยานมาก
ผมฉลาดฉลาดฉลาด
ฉลาด
ไม่ตอนนี้ผมจะดังแล้วดัง
เออใช่คุณดังแล้ว
ฮาว่าฮามีความคิดสร้างสรรค์
ผมทะเยอทะยาน
ผมสร้างสรรค์ด้วย
โอเคคำถามต่อไป
ให้ทุกคนเลือกสัตว์เลี้ยงที่อยากเลี้ยงมาหนึ่งตัว ผมเลือกหมาหมาหมา
หมาหมาหมาด้วยหมา
หมาน่ารักเนาะ
ผมรู้สึกได้ว่าพวกเราจะเลือกหมาเยอะ
ถ้าเราเลือกสล็อตล่ะ
หมา
เวอร์นอนเลือกแมวเหรอ
ใช่
ถ้างั้นผมเลือกหมา
หมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจน้ำ
ฮาว่าแมวเตอะ
แมวแน่นอน
ผมเลือกเม่นแคระ
ผมทาสแมว
เพลงไหนของ SEVENTEEN ที่ตรง type กับ member
เพลงปูครับ
เพลงขอบคุณ
เพลงซ้ายขวา
เพลงซ้ายขวา
เพลงกลัวจ้าเพลงกลัว
เพลงฉันจะไปยัน แต่ส่วนใหญ่จะเลือกเพลงซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
อ่ะฮะนั่นเพลง title ของพวกเราเลยส่วนใหญ่ผมจะชอบเพลงรุ่งอรุณยังร้อนกว่ากลางวัน
ผมเลือกเพลงบ้าน
ผมเพลงดีโคตร
เพลงขอบคุณดีแต๊
เพลงปู
อาหารที่ทุกคนชอบคืออะไร
ผมชอบทาโกะ
อาหารจานด่วน
ฮอตปอตครับ
ฮอตปอต
ผมชอบราเมง
ราเมงด้วย
โดนัทฮาว่าราเมงเนี่ยลำ
ฉันก็ชอบราเมง
พุงออปัง
อ่ะฮะพุงออปังด้วย
เลือกยากจัง
ฮอตปอตฮอตปอตฮอต
ผมชอบเต้าโบกีนะมันเหมือนข้าวผัดเผ็ด
กิจกรรมที่ทุกคนชอบทำในวันหยุดคืออะไร
โอ้เฝ้าพระอินทร์เถอะ
ผมเล่นกีฬา เฝ้าพระอินทร์ด้วยคน นอนงีบสักหน่อยนะก็คงจะดี
ผมวาดรูปครับ
ของผมชอบออกไปเดินเล่น
อ่ะฮะไปเดินยืดเส้นยืดสาย
เอาจริงนะฮะบ่อยากจะเลือกที่จะแต่งเพลงเลยบะเพราะมันเป็นสิ่งที่ฮาชอบอยู่แล้วภายในวันหยุด เพราะฉะนั้นฮาขอเลือกไปยกเวท
ตอนเนี้ยผมอยากหลับมากเลยตอนเนี้ย
งั้นผมขอเลือกหลับ
จะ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 ไปเดิน
ถ้าคุณมีพลังพิเศษติดตัว คุณจะใช้พลังอะไร
ผมเลือกบินได้ หรือว่าย้อนเวลาดี
บินได้ดีกว่า
ผมเลือกคุยกับสัตว์
ผมพูดได้ทุกภาษา
ฉันอยากล่องหน
ผมเลือกเดินทางข้ามเวลา
งั้นผมเลือกบิน
ข้ามเวลาพอ
ฉันว่าเป็นคนหลายภาษาดีปะ
ฮาว่าอู้หลายภาษาเนี่ยเปิ้งนะ
เพื่องานของผมด้วย
แต่ห้ามหู้นะมันเป็นพลังพิเศษก็
ผีเจาะปากมา
ไม่ใช่
พูดหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ พูดหลายภาษา เออฮาว่าจะพูดหลายภาษาเนี่ย
ฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วย
พูด
ผลสำรวจ
ผมได้จุนเขาอาจจะเลือกแมวเหมือนผมก็ได้
ให้ทุกคนผมเลือกหมาแต่ก็ได้จุนน่ะ ห้องห้องห้อง
นี่นี่ฮะได้คิงนะบัตรสกู๊ป ผมได้สกู๊ปด้วย
ผมเลือกเม่นแคระแต่ก็ได้พี่จูนเหมือนเดิมมา
ใช่เหรอจริงเหรอ จริงเหรอทำไมแต่ละคนได้จุน
ผมได้เอสกูปิดู
ผมได้ตัวเอง
มันตลกดีนะ ถ้าผมจะได้ตัวเองเอสคูป <laughs> ผมจะลุกออกไปจากที่นี่เลย
ผมได้มิงกยู
ยินดีครับ
ผมได้จุน
ผมก็ได้จุนเหมือนกัน
ผมได้วอนอู
ผมได้ซึงกวาน
ของผมอย่างฮาให้เดาซิว่าผมได้ใคร
เอสกูปเหรอ
ผมได้พี่อูจี วันนี้ขอบคุณบัตฟีด อย่าลืมมาดูช่องใหม่ของพวกเรา ชื่อช่องว่า
โฮมรัน
ว้าว
อย่าลืมกดติดตามโกโก้บัตเตอร์ด้วยนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อชุมชน แต่เราคือชุมชนของพวกคุณ ติดตามดูงานอื่นๆได้ที่ คลิกเพื่อสับตะไคร้ โลกหมุนติ้ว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  เพื่อติดตาม BuzzFeed วิดีโอ